สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเพาะหรือว่ามาหยอดเชื้อเห็ดระโงกในต้นกล้าต้นยางนานะคะ พอดีว่ารับต้นยางนามาจากโครงการพัฒนาป่าไม้ในพระราชดำรินะคะ รับมาฟรีค่ะ ก็เลยสั่งเชื้อเห็ดมาค่ะ เชื้อเห็ดระโงกนี่เราสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ในการหยอดนี่ต้องหยอดอย่างน้อยต้อง ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ หยอดห่างกัน สามถึงห้า วัน นี่นะคะ เชื้อเห็ดของเราที่ได้มานะคะ เขาแพ็คซีลมาอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะนะคะ แกะเปิดขวดค่ะ แต่ว่าเวลาเราเปิดเราต้องค่อยๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นกรดเป็นแก๊สมีแรงดันค่ะ ค่อยๆ โอ้ มีแรงดันอยู่นะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวจะหยอดตัวนี้นะคะ ก็บอกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อ หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็หยอดเข้าไปเลยค่ะ มันจะได้ซึมไปเกาะตรงรากฝอยนะคะ เพื่อให้การหยอดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาจากถุงมาหยอดแล้วก็เปลี่ยนถุงนะคะ เปลี่ยนที่วาง ไม่งั้นเราจะหลงค่ะ ก่อนหยอดเราต้องเขย่าขวดก่อนนะคะ เพื่อให้เชื้อมันเอ่อเป็นการกระตุ้นนะคะ ในถุงนี้เราจะหยอดเอ่อเชื้อ เห็ดระโงกเหลืองนะคะ แต่ว่าที่เป็นใส่ไว้ในตะกร้าเราจะหยอดเชื้อเห็ด ระโงกรวมนะคะ เราจะหยอดเชื้อทุก สามถึงห้า วันนะคะ เอ่อแล้วก็ทิ้งไว้เจ็ดวันแล้วค่อยนำไปปลูก เชื้อเห็ดนี้ก็เป็นราไมโครไรซ่านะคะ มันจะไปจับตรงรากฝอยค่ะ เวลาเราเอาไปปลูกนะคะ ถ้าสภาพแวดล้อมดีนะคะ เอ่อต้นสมบูรณ์ มันก็ภายในสามปีมันจะมีเห็ดเกิดค่ะ ถ้าเห็ดเกิดแล้วเราก็จะได้รับประทานเห็ด เอ่อ ทุกปีนะคะ เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเราอย่าเพิ่งเก็บนะคะ เก็บปีถัดไปนะคะ ให้เชื้อมันเอ่อเป็น ดอกแก่ย่อยให้มัน ออกเยอะๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเห็ดแล้วเราก็สามารถมาเติมเชื้อได้อีกค่ะ ทุกปี อันนี้ก็จะลองดูนะคะ ลองเอ่อเพาะ เห็ดระโงกในต้นยางนานะคะ ได้ประโยชน์สองอย่างก็คือว่าได้ต้น ได้ต้นไม้ด้วย แล้วก็ได้กินเห็ดด้วยนะคะ เห็นเคย เห็นของคนอื่นนะคะ ก็เลยอยากจะลองดูนะคะ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาติดตามนะคะ เมื่อเรานำต้นกล้ายางนาไปปลูกแล้วนะคะ เราอย่าใช้ สารเคมีนะคะ ไม่งั้นเห็ดของเราจะไม่ ออกค่ะ ให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ คลิปหน้าจะพามาปลูกต้นกล้ายางนาที่เราหยอดเชื้อเห็ดระโงกนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ